สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.ปริญญา ปั้นสุวรรณนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองคณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร รุ่นที่ 34 สอนนารายณ์นะครับ วิชาเอกภาษาไทย แล้วก็ปริญญาโทและปริญญาเอกก็จบจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มาพบปะกับน้องๆนักศึกษาใหม่ ที่กำลังจะเข้าศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรา ในฐานะของรุ่นพี่ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มาเป็นลูกของพระพิฆเนศร่วมกันในสถาบันที่เราภาคภูมิใจคือมหาวิทยาลัยศิลปากรสำหรับบรรยากาศในพิธีการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ที่พี่จะขอเป็นตัวแทนในการเล่าบรรยากาศให้กับน้องๆทุกคนได้รับฟัง และก็ได้รับทราบถึงบรรยากาศของการปฐมนิเทศ พวกเราทุกคนเมื่อเราทราบว่าเรากำลังจะได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปากร ทุกคนก็คงจะมีความสุขมีความดีใจ ในความคาดหวังที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะนำพาพวกเราไปสู่ความสำเร็จดังที่เราฝันไว้ ดังนั้นก้าวแรกของการเริ่มต้นเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปากร พิธีการปฐมนิเทศนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้เริ่มต้นการเป็นนักศึกษาอย่างสมบูรณ์ กิจกรรมนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ภาคเช้า จะเป็นพิธีการบวงสรวงองค์พระพิฆเนศ น้องๆทุกคนก็คงจะทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าพระพิฆเนศนั้นเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยของเรา ที่พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่า เป็นศิษย์ปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ของเราต่างให้ความนับถือและก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวศิลปากรของพวกเราทุกคน พิธีของการบวงสรวงของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ในพิธีการปฐมนิเทศของเรานี้นะครับ เป็นพิธีแรกเลยที่ทางมหาวิทยาลัยเราจัดให้กับน้องใหม่ทุกคนนะครับ เมื่อก้าวเข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัยนะครับ เราได้มารับรู้ในสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ร่วมกันของความเป็นศิลปากรนะครับ ของการมีพระพิฆเนศที่เป็นสื่อสัญลักษณ์ร่วมกัน ดังนั้นเมื่อเรามีศูนย์รวมจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน คือองค์พิฆเนศแล้ว เมื่อน้องทุกคนได้ผ่านพิธีนี้นั่นหมายความว่าเราทุกคนนะครับ ได้เป็นลูกพระพิฆเนศร่วมกัน ดังนั้นต่อจากนี้ไปหลังจากพิธีการบวงสรวงตนที่เราทุกคนได้เข้าร่วมพิธีนะครับ เราก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ต่อจากนี้ไปเราคือ ศิลปากรเราคือลูกของพระพิฆเนศ นะครับ พิธีนี้จึงมีความสำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยได้สืบสานพิธีนี้จากรุ่นสู่รุ่น นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยของเรา ดังนั้นอยากจะให้น้องๆทุกคนผู้ได้ก้าวมาเป็นนักศึกษาใหม่ ได้มาเป็นลูกพระพิฆเนศ คงมีความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ในพิธีนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนได้เก็บความทรงจำดีๆที่เราได้ร่วมพิธีนี้ไปเป็นพลังในการขจัดอุปสรรคต่างๆในการศึกษาเล่าเรียน และก็ นำพาไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของเรา สมกับที่เป็นลูกของพระพิฆเนศเป็นชาวศิลปากรร่วมกันครับ เรื่องเลิก9โมง9นาทีของการบวงสรวงใช่ไหมครับ อย่างที่เรียนไปแล้วน้องใหม่ ทุกคนก้าวเข้ามาใช่ไหมครับก้าวแรกคือก้าวเข้ามาเป็นก้าวแรกของการเริ่มต้นของมหาวิทยาลัย แล้วก็จะต้องก้าวต่อไปการก้าวเดินนั่นหมายความว่าเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถูกไหมครับ การมาเข้ามาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยเราก็เป็นผู้ที่หวังความก้าวหน้าในชีวิตอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้นในพิธีนี้นะครับมีเลขมีช่วงเวลาเนี่ยเราก็แสดงถึงความใส่ใจของพี่ๆของครูบาอาจารย์ด้วยว่า เรามีการคิดทุกขั้นตอนที่จะจัดพิธีออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ช่วงเวลาของการเริ่มต้นก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับ 9:09 น.น้องๆทุกคนก้าวเข้ามานะครับ เราได้มา เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมาเป็นลูกพิฆเนศร่วมกันใช่ไหมครับ และเราก็พร้อมที่จะ ก้าวต่อไป นะครับ อย่างมั่นคงและก็ภาคภูมิใจ สำหรับการอัญเชิญพระตาพระพิฆเนศมาเป็นสัญลักษณ์นะครับ ในความเข้าใจ ของเราทุกคน องค์พิฆเนศนั้นเป็นเทพแห่งความสำเร็จ ใช่ไหมครับ เป็นเทพแห่งศิลปวิทยาการ ชื่อของมหาวิทยาลัยเราคือมหาวิทยาลัยศิลปากร นะครับ เป็นที่ตั้งแห่งศิลปวิทยาทั้งปวง ดังนั้นตราของพระพิฆเนศนั้นก็เป็นสื่อ ที่จะ มีความหมายว่าณ สถาบันการศึกษาแห่งนี้คือศูนย์รวมแห่งศิลปวิทยาทั้งปวง นะครับ เป็น ที่ที่สำหรับจะสร้างผู้คนให้มีความรู้ความสามารถทุกศาสตร์ทุกศิลป์ นะครับ ดังนั้นการเชิญพระพิฆเนศมาเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่ บ่งบอกนะครับว่าผู้ที่สำเร็จจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็มีความสามารถนะครับในหลากแขนงของเราในแต่ละคณะวิชา สำหรับ ศูนย์รวมจิตใจนะครับของพระพิฆเนศที่ได้ อธิบายไปในช่วงต้นนั้นนะครับ ก็ชาวศิลปากรเราทุกคนก็มีความ เคารพมีความเชื่อ ร่วมกันในองค์พิฆเนศนะครับ น้องๆนักศึกษาใหม่ที่เข้ามา เป็น ส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยน้องก็จะได้รับฟังเพลงที่เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเราที่มีการ กล่าวว่าในเนื้อเพลงนั้นที่ ร้องว่า ลูกพระพิฆเนศสำเร็จสมนามศักดิ์ศรี รอบรั้วที่เขียวขจีณแดนนี้จะจำไว้มั่น นะครับในเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่บ่งบอกว่าเราทุกคนนั้นเป็นลูกพระพิฆเนศด้วยกันนะครับก็จะไปอยู่ที่ไหนหรือจบการศึกษาออกไปเมื่อเจอเพื่อนพ้องน้องพี่เราก็จะได้บอกว่าเราคือลูกพระพิฆเนศด้วยกันครับ
ครับณ บัดนี้ก็จะได้เข้าสู่พิธีกรรม ในการบวงสรวง บูชาองค์พระมหาคณปติ นามแห่งองค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งพระผู้มีปัญญาก่อนที่ เราจะได้เริ่มพิธีกรรม ของมหาวิทยาลัยม.ศิลปากร จะได้จัดกระทำพิธีบำบวงสรวงองค์พระพิฆเนศเพื่อความเป็นสิริมงคล แด่นิสิตนักศึกษา ใหม่ พิธีกรรมจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ ขอเรียนเชิญตัวแทนประธานในพิธีจะได้ทำการจุด เทียนธูป บูชาองค์พระพิฆเนศอีกกระทั่งเครื่องกระบะนมัสการ บูชา แด่องค์พระพิฆเนศ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ พระพุทโธสัพพยุตตยาโนพระธัมโมโลกุตโรวโร พระสังโฆมีพระโถจะอิจเจตังรัตนรัตยังเอตสะอานุภาเวนะ สัพพทุขาอุปัทวาอันตรายาจงวินาศสันติสัพพโสถีพระวันตุเมพระวันตุเต ขอพลังอำนาจแสงพระคณีเทพจงลงมาบังเกิด เปิดด้วยนะมะพุทโธเปิดด้วยนะโมพุทธายะจงบังเกิดเปิดแสงสว่างสู่มณฑลพิธีกรรมนี้ ให้มีแสงสว่างรุดโชคช่วงชัชวาล เพื่อนอบน้อมกราบนมัสการบูชาแห่งพระผู้เป็นเจ้านามแห่งองค์พระพิฆเนศคเนศวร จะได้ขอบุญบารมีองค์พระพิฆเนศวรได้เสด็จลงมาปกปักรักษา คณะนิสิตนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอฤทธิเดชเดชาเหล่าทวยเทพเทวาทุกๆพระองค์จะได้เสด็จลงสู่มณฑลพิธีกรรม บัดนี้เลิกงามยามดีนั้นไซจะได้กล่าวคำบำบวงสรวงบูชาเลิกณ บัดนี้ นะมามิหังอธิปติงมหาเทวาท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้า ได้มาบอกกล่าวและบรรดาพราหมณ์ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์แลองค์อมรินทร์อินทาธิราชเจ้า พระองค์ทรงเป็นประธานแก่หมู่นิกรอมรคณาเทพเทวดารักษาสัตตพิธีในพื้นภูมิโลกนี้ และการบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าสมุติพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีจะได้ขอบูชายาคพิธี ตามคติจารีตประเพณีโบราณขอเดชเดชาพลานุภาพสภาอำนาจ อภินิหารธรรมอสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทสิทธิกิจพิธีโดยอิสรานุภาพ ขอพรเหล่าทวยเทพเทวาทุกพระองค์รุกขเทวาพฤกษเทวา องค์พระภูมิสถานนางธรณีเจ้าของที่เจ้าของทางแต่เก่าแต่ก่อนแต่ดั้งแต่เดิม ที่อยู่ณสถานที่นี้ได้เสด็จลงมารับรู้รับทราบในพิธีการบำบวงสรวง ขอจงเปิดทิศเปิดทางเปิดอำนาจเปิดบารมีเปิดแสงสว่าง ให้แด่นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัย ศิลปากรด้วยเทอญ
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया। ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया।
गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया।
ॐ गं गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा मोरया।
ॐ गणपतये नमो नमः। श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बप्पा
พิธีการบวงสรวงองค์พระพิฆเนศนั้นเป็นพิธีทางพราหมณ์ ที่ จะมีผู้ประกอบพิธีนะครับจะมีการอ่านโองการ แล้วก็มีการถวายเครื่องสังเวยแด่องค์พระพิฆเนศ ฉะนั้นในสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในพิธีนั้นก็อยากจะให้น้องๆทุกคนได้ทำความเข้าใจว่าการบวงสรวงนะครับมันไม่ใช่เป็นพิธีที่จัดขึ้นมาบนพื้นฐานของความงมงาย เพียงแต่ว่าการจัดพิธีนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่พวกเราทุกคนต้องทำความเข้าใจ ในก้าวแรกของการเป็นนักศึกษาเราก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยศิลปากรอันมีศูนย์รวมคือเป็นองค์พระพิฆเนศนั้น เมื่อน้องเข้ามาเป็น นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับก็จะ ทำความเข้าใจทำความรับรู้ถึงสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยร่วมกัน ดังนั้นในการพิธีบวงสรวงถ้าเราได้ร่วมพิธีเราก็จะพบว่าพราหมณ์นั้นก็จะอ่านโองการในการที่จะเชิญองค์พระพิฆเนศ ก็จะมีเป็นบทสวดบูชาคุณของท่าน จากนั้นถ้าเราตั้งใจฟังดีๆก็จะพบว่าเนื้อความที่พราหมณ์ผู้เป็นผู้ประกอบพิธีได้พูดนั้น ก็จะเป็นเนื้อหาของการอวยพร ให้กับพวกเราผู้เข้าร่วมพิธี ดังนั้นในสัญญะหรือเป็นความหมายของพิธีในภาคเช้าตัวนี้ก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ โดยอาศัย บารมีหรือว่าอาศัยสิ่งที่ทุกคน เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวศิลปากรทุกคน ที่เรามีต่อองค์พระพิฆเนศร่วมกัน ได้เป็นตัวแทนในการที่จะต้อนรับและก็อวยพร ให้น้องๆทุกคนได้ประสบความสำเร็จในการเรียน ในการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่จะ เดินตามความฝันเรียนในคณะวิชาต่างๆ ในสังกัดของมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรา อันนี้คือความหมายคือนัยยะของพิธีกรรมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมแรกที่พวกเราทุกคนได้เข้าร่วม ในบทเพลงนี้นะครับเนื้อเพลงนะครับลูกพระพิฆเนศ สำเร็จสมนามศักดิ์ศรีรอบรั้วที่เขียวขจีณแดนนี้จะจำไว้มั่น ในเนื้อเพลงนี้บอกอะไรกับเราชาวศิลปากรทุกคนจะร้องเพลงนี้ได้ นะครับเพลงนี้จะมีความหมายมากในวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนเรียนจบและรับปริญญา เพลงนี้จะเป็นเพลงที่เปิด ไป ดังทั่วมหาวิทยาลัย บรรยากาศของการความสำเร็จ แต่ส่วนหนึ่งเราก็เรียนที่นี่มา 4 ปี 5 ปี นะครับ นั่นหมายความว่าความเป็นศิลปากรของเรา ความเป็นลูกพิฆเนศของเรา จะ ซึมซับอยู่ในตัวของเรา เมื่อเราได้ยินเพลงนี้ที่ใด เราก็จะได้รับรู้ร่วมกันว่าเราคือชาวศิลปากรร่วมกัน อีกเพลงหนึ่ง ด้วยเดชะพระพิฆเนศคุ้มครองอาเพศ ห้องเขตไหลให้เขตขาม ที่รวมหัวใจใกล้ไกลมั่นคงทุกยาม เป็นพี่น้องกันในนามด้วยความแน่นอน เนื้อหาตรงนี้นะครับเป็นเนื้อหาที่ กินใจนะครับ ด้วยเดชะพระพิฆเนศคุ้มครองอาเพศ ป้องเขตร้ายให้เขตขาม นะครับ อันนี้ก็อาศัย บารมีหรือว่าคุณลักษณะเฉพาะขององค์พิฆเนศที่ขจัดอุปสรรคต่างๆ แต่ใจความสำคัญจะอยู่อีกวรรคหนึ่งที่บอกว่าที่รวมหัวใจ ใกล้ไกลมั่นคงทุกยาม เป็นพี่น้องกันในนามด้วยความแน่นอน อย่างที่พี่ได้พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ว่าเราก้าวมาเป็นลูกของพิฆเนศร่วมกัน มาเป็นชาวศิลปากรร่วมกัน ไม่ว่าเราจะมาจากที่ใดแห่งใด เราทุกคนก้าวมาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยร่วมกัน นะครับ เราก็นับว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วันหนึ่งที่เราทุกคนสำเร็จการศึกษาแล้ว ออกไปสร้างพลังแก่สังคม นั่นก็ยังเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าเราเกิดมาจากที่ที่เดียวกันคือมหาวิทยาลัยศิลปากร นะครับ รอวันที่พวกเราทุกคนจะ กลับมาพบเจอกันด้วยความภาคภูมิใจที่ได้นำความรู้และสรรพวิทยาต่างๆ ที่ได้จากรั้วมหาวิทยาลัย ได้จากความเป็นลูกของพิฆเนศร่วมกันไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมด้วยความภาคภูมิใจครับ